คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ้าวกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ในค่ายเกม PLAYSTAR นะครับชื่อเกมว่า Casino Bunny นะครับเป็นเกมสล็อตเก่านะครับ <coughs> ก็สามารถเข้ามาเล่นเกมนี้ได้นะครับสล็อตเก่าดูว่าสล็อตเก่าเนี่ยจะแตกเยอะหรือว่าได้กำไรไหมนะครับก็เข้าไปดูกันเลย เริ่มแรกบับเบ็ดที่ไป5 บาทกันนะครับท่านผู้ชม จึ๊บ จึ๊บ come on เฮ้ยโบนัสโบนัส จึ๊บ ได้มา5 บาท โอ้ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเว็บ LSM กันด้วยนะครับเว็บนี้ดีการันตีเรื่องเงินนะครับสามารถฝากถอนใน24 ชั่วโมงด้วยระบบฝากถอน auto ภายใน5 วินะครับ เราปรับ bet ไปที่15 บาทแล้วก็เล่นอัตโนมัติไปก่อนนะครับท่านผู้ชม จึ๊บ มาสิครับ มาทำไมไม่อายบ้านนะนวลน้อง จึ๊บ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวเกมสล็อตหรือเกมอะไรก็สามารถเม้นมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับถ้าใครชอบเกมนี้ก็ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe มาช่องนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมมา จึ๊บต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 ึ๊บ7.50 บาท อุ้ยโบนัสมา1เองอะอะไรอะ come on come on come on จึ๊บ เฮ้ยโบนัสโบนัส โอ้ไม่มาวะ จึ๊บ จึ๊บโอ้ยเฮ้ยโบนัสโบนัสมาไหม อู้โบนัสมา3มันนะครับท่านผู้ชมเราก็ได้ตั๋วฟรีนะครับ จึ๊บ ได้ตั๋วฟรีมาเท่าไหร่1 2 3 4 4 อันนะ ticket มี ticket ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเว็บ lsm99 กันด้วยแล้วครับเว็บนี้ดีการันตีนะครับเรื่องเงินสามารถฝากถอนได้24 ชั่วโมงในระบบฝากถอน auto ภายใน5 วินาทีนะครับตอนนี้เราก็ชนะมาทั้งหมดที่ยอดรวมอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย200 up แล้วได้มา240 บาท ก็อย่าลืม add ไลน์มาที่ @lsmbet789 กันด้วยนะครับท่านผู้ชม จึ๊บ249 บาทแล้วตอนนี้255 บาท ticket ticket 12คูณ2 24 279แล้วครับตอนนี้ เหลือตัวใบสุดท้ายนะครับ ตัวใบสุดท้ายจะอลังการหรือไม่ A A A 30คูณ12ได้แล้ววะ2 1 240เพิ่มมา240 บาท โอ้ยสล็อตเกมเก่าก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยก็ได้มา675 บาทเลยครับ เกมเก่าก็ดีจริงๆนะนี่เนี่ยได้มา675 บาท ผมก็รีวิวอีกไหม พอรีวิวเกมเพียงเท่านี้ดีกว่านะ ผมก็รีวิวเกมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ฝากเอาไว้ที่นี้ด้วยนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะครับกราบสวัสดีครับได้กำไรมา800ก็เลิกเล่นนะครับ
El amor no se elige, te elige. Un día te das cuenta que no soportas vivir sin ella.